โอ้เก่งอีหลี <laughs> เออ เออเอาลูกยืนมั่งหน่ายยายยืนปั่นเองนะบ่ได้ใส่เครื่องนะ อ่า นี่คือคุณยายปั่นเองนะครับเนี่ยกำลัง
มัน
ครับแข็งแรงแล้วนะครับ
อืม
เครื่อง กายภาพบำบัด ผู้ป่วย อัมพาตครึ่งซีกนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับ ตอนนี้ยายปั่นเองนะครับยายปั่นเองยายไม่ได้ใช้เครื่องแล้วนะครับ เออ
ปั่นซ่าก็ได้อยากปั่นไวก็ได้
ครับอ๋อตอนนี้คือบริใส่ไฟฟ้าแล้วนะครับพี่น้อง ยายบอกว่าพี่น้อง
อืม
บ้านใดที่ได้เป็นโรค อัมพาตคือยายเนาะอัมพาตครึ่งท่อนครึ่งซีกนะครับสามารถติดต่อมาทาง ผมนะครับ
อืม
เป็นเครื่องฝึกของเด็กน้อยนะครับจากแผนกช่างกลโรงงานนะครับวิทยาลัยการอาชีพดอนตาลนะครับเอาไป ฟรีนะไปใช้ฟรีนะครับทดลองทดสอบใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอากลับไปปรับปรุงนิดหน่อยแล้วก็เอาไป บริจาคให้กับโรงพยาบาลพี่น้องจะได้ใช้ประโยชน์นะครับอ่า นี่
ไปเป็นตัวนี้ก็เอาไปเลยมาเบิง
ครับ ครับ
ปั่นจักรยาน
อ่าคุณยายมาการันตีนะครับ
เออ
จากที่ให้เครื่องปั่นเนาะตอนนี้ปั่นเองนะครับปั่นเอง
ปั่นเอง
ได้รับการยอมรับนะครับ
อืม
อ่าจาก โรงพยาบาลชนุมานนะครับเพื่อนทดสอบใช้แล้วก็เพื่อนเซ็นรับรองให้นะครับว่าใช้งานได้จริงแล้วก็มาทดสอบใช้งานกับคุณยายก็ แปดเดือนเนาะยายเนาะ
แปดเดือน
อ่าแปดเดือนผ่านไปนะครับจากที่คุณยาย ท่อนล่างนะ
อืม
เป็นหลอดเลือดสมองตีบเนาะไม่มีความรู้สึกเลยนะครับอ่า
ความรู้สึก
ตอนนี้ก็ปั่นเองได้แล้วนะครับยายบอกว่าเอาส่งกลับแล้วไม่ใช้แล้ว <laughs> เออเอาเมื่อเอาเมื่อรถคู่เออเมื่อใส่แล้วนะครับ
เออ หัวใจเลยอ่ะ
ยางเลาะบ้านได้แล้วนะ
เออย่างเลาะบ้านเลยเนี่ย
เออเครื่องนะครับดูนะครับไม่ได้ไม่ได้เปิดระบบไฟแล้วนะครับอ่า
อ่า
เอานางนางยายมันโยยังสีลมอ่าเพราะมันบริใส่สลิงนะครับ
อืม
นะก็ บอกคุณยายบอกให้มาถ่ายคลิปนะครับให้ประชาสัมพันธ์นะครับให้
การสัมพันธ์
พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือในบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับที่เป็นโรคป่วยอัมพาตครึ่ง
อืม
ครึ่งท่อนหรือครึ่งสี่ก็ยายหมอบอก
ครึ่งตอน
ครึ่งท่อนเลยเนาะ
อืม
อืมยายเป็นมาก็ หกเดือนยายเป็นหกเดือนเนาะนอนนอนติดเตียงอยู่หกเดือนนะครับ อ่าแล้วก็ ทีมงานว่าแจ้งว่า ให้เอาเครื่องมาใช้ดูนะครับก็เลยให้ยายมาใช้ช่วงหกเดือนนะครับแล้วก็ยายใช้อยู่ประมาณ
อืม
จักเดือนก็ยายสามเดือนแรกเนาะ
สามเดือนเด็ก
ประมาณสามเดือนนะครับเห็นผลนะเห็นผล
เห็นผลหนู
อ่า อันนี้เรื่องจริงนะครับก็
เรื่องจริง
ถ่ายให้ดูตอนวันที่ยายใช้เนาะมีคลิปอยู่นะครับคลิปเก่าที่ที่ยายใช้เครื่องวันนั้น
อืม
อ่าจากที่ กล้ามเนื้อทำงานไม่ได้ตอนนี้เดินได้แล้วนะครับอ่า
ถ้าไผเป็นตอนนี้ก็ติดต่อเลยเลยเอาไปโลดเอาไปปั่นโลด
ครับก็ อ่า เป็นผลงานของเด็กๆนะครับสาขาวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยการอาชีพดอนตาลนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับ
เออ
ให้พี่น้องได้
อืม
สำหรับคนติดเตียงเนาะยายเนาะทุกข์ยากใจแห้งเลย
เออโอ้ย
เนี่ยย่างมาได้
ใจที่ขาดกูแหละ
โอเคครับเอายกโปนะยายเอาครับผมให้หายไวนะยายเด้อวันนี้ย่างเป็นปกติแล้วละวันนี้ก็ต่อไปก็เหลือแต่ให้ลูกให้หลานเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานต่อไปวันนี้สุดยอดนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
อยากไป จังว่า
สวัสดีครับ <laughs> ให้ค่ำบอก
ว่า
เนี่ยนะครับ หายแล้วนะครับ คุณยายหายแล้วนะครับเอายางใส่เครื่องอะไรยัง
แต่ก่อนเดินบ่ได้
ครับ